ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย
คำไทยน่ารู้วันนี้เสนอ คำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัย ความหมายโดยตรงนะคะคือ ความหมายที่ใช้ตามปกติในภาษาค่ะ ส่วนความหมายโดยนัยนะคะก็จะคือ ความหมายของคำที่ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ แต่เป็นความหมายเชิงเปรียบเทียบ เราจะมาดูตัวอย่างค่ะ การเปรียบเทียบคำนะคะ ระหว่างความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยค่ะ ตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ คำว่าดาว ความหมายโดยตรงก็คือ สิ่งที่เห็นเป็นดวงเล็กๆ มีแสงสว่างในท้องฟ้าค่ะ ส่วนความหมายโดยนัย คำว่าดาวจะหมายถึง บุคคลที่เด่นในทางใดทางหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าเก้าอี้ ความหมายโดยตรงคือ ที่สำหรับนั่ง มีขาและมีพนักพิง ส่วนความหมายโดยนัยของคำว่าเก้าอี้ค่ะ หมายถึงคำว่าตำแหน่งค่ะ ต่อไปค่ะ ความหมายโดยตรงของคำว่าเพชร หมายถึง เครื่องประดับที่มีราคาแพงค่ะ ส่วนความหมายโดยนัยของคำว่าเพชรนะคะ ก็จะหมายถึงบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือบุคคลที่มีค่าค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าหงส์ ความหมายโดยตรงคือ นกในนิยาย ถือว่าเป็นนกในตระกูลสูงค่ะ มีเสียงไพเราะ หรือเป็นยานพาหนะของพระพรหม ส่วนความหมายโดยนัยของคำว่าหงส์นะคะ ก็คือ ความสูงส่ง ความเป็นผู้ดี หรือผู้ที่มีศักดิ์ศรีค่ะ คำว่ากล้วย กล้วยนะคะ ความหมายโดยตรงก็คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ถ้ามีผลสุก จะมีเนื้อนิ่ม แล้วก็กินได้ค่ะ ส่วนความหมายโดยนัยของคำว่ากล้วยนะคะ ก็คือคำว่า ง่ายค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าแกะดำ แกะดำมีความหมายโดยตรงก็คือ แกะที่มีตัวสีดำ ส่วนแกะดำของความหมายโดยนัยนะคะ ก็จะหมายถึง ความแปลกต่างจากสิ่งอื่นๆค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า เรือจ้าง เรือจ้างนะคะ ความหมายโดยตรงก็คือ อาชีพรับจ้างค่ะ โดยการใช้เรือนะคะ เป็นพาหนะในการขนส่งนั่นเองค่ะ ส่วนเรือจ้างความหมายโดยนัยค่ะ จะมีความหมายว่า ครูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การเปรียบเทียบคำความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัย หวังว่าจะเกิดความรู้ให้กับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยไทยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำไทยน่ารู้ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ